คุณย่าจะให้ผมไปช่วยพูดกับคุณอาให้ไปบริหารงานโรงแรมที่หัวหินเหรอครับ
ใช่ ถ้าธันวาทำได้ ย่าจะยกห้องสวีทที่หัวหินให้หนึ่งห้อง
หนึ่งห้อง
ใช่
จะเป็นชื่อของผมเลย
ใช่เลย
หมายความว่าผมจะทำอะไรกับห้องนั้นก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่สิคะพี่ธันวา ห้องนั้นจะกลายเป็นของเรานะคะ พี่ธันวาจะพาเพื่อนหรือพาใครมาก็ได้
พี่ธันวาคะแต่งห้องสวยจังเลยอ่ะแบบนี้เขาเรียกว่าแต่งสไตล์ไหนล่ะคะ
ธันวาสไตล์
ฮัลโหล เออใช่ ขึ้นมาชั้นสวีทเลยแก บอกเขาว่ามาห้องพี่ธันวาพี่ธันวาคะเดี๋ยวเพื่อนโซดาจะมาอีกสิบคนน่ะพี่ธันวาว่างไหมอะคะ
ไม่มีปัญหาจ้ะ
พี่ธันวาใจดีจังเลยอะ
อยากจะบอกว่าห้องนี้เนี่ยยินดีต้อนรับสาวๆเสมอ
น่ารักที่สุดเลยค่ะ
จ้า
ของฉัน
จ้าจ้า
ของเขานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาวสาวสาวจ๋าสาวจ๋า ไม่ต้องแย่งกันสำหรับพี่พี่เป็นของทุกคน นี่แหละธันวาสไตล์
พี่ธันวาคะตกลงพี่จะช่วยพูดให้คุณยายไหมเนี่ย
ธันวาสไตล์ ช่วยอยู่แล้วครับโอ้โหหลานรักของคุณย่าสอย่างถ้าไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยล่ะครับ
นั่นน่ะสิ
แต่ว่า
อ้าว แต่อะไรอีกแล้วลูก
คุณย่าครับ ผมว่าสองเสียงมันไม่พอครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยเราต้องไปตามหลานแท้ๆของอาตั้มให้มาช่วยพูดด้วย
เรียบร้อยแล้วเมนูใหม่ของร้านฉัน นางพญาขี้คันคากลุยไฟ
อะไรวะ
คังคกผัดชาไง ตั้งชื่อให้มันดูหรูจะได้ดูน่ากินน่ะ
ดีเหมือนกันเว้ยนี่ไอ้เพิ่มแกกินให้หมดนะเว้ยและแกบอกฉันด้วยว่าเนื้อมันรสชาติเป็นยังไงเผื่อฉันจะลองชิมดูนะเพื่อนฉันไปก่อนนะเว้ย
อ้าวโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยลืมสนิทเลย นี่ต้องไปซื้อของเตรียมทำอาหารต้อนรับคุณยิ่งยงนี่หว่าเนี่ยโถ่เฮ้ยน้องจ๋า
คะ
มาก็ดีแล้วเดี๋ยวพี่ฝากร้านแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่มาโอเค เจ๊เจ๊ฝากร้านแป๊บนึงเดี๋ยวมา
พี่ป้อมเขาจะรีบไปไหนของเขาอะ
สงสัยเขางอนมั้งเราทิ้งร้านไปกันอะแล้วพอเรากลับมาเขาเลยทิ้งร้านหนีไปชนเราบ้าง
ประชดประชดบ้าอะไรกันล่ะนอกจากอาหารของร้านคุณเนี่ยรสชาติไม่ได้เรื่องนะบริการสุดแย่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 ดีนะฉันไม่ได้เอาสติ๊กเกอร์ห่วยแปะไว้หน้าร้านคุณเนี่ยแค่นี้นะ เสียอารมณ์หมงมา
เอ่อคุณยิ่งยงหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะเอ่อจ๊ะจ๋านะคะ เป็นลูกของเจ้าของร้านนะคะ เห็นคุณพ่อบอกว่าคุณยิ่งยงจะมาตอนบ่ายสาม แต่ว่าทำไมมาเร็วอะคะ
เออคือเมื่อสักครู่เนี่ยไปชิมร้านอาหารร้านหนึ่งมานะแต่รสชาติไม่ได้เรื่องเลยกินไปคำหนึ่งแล้วก็ต้องเททิ้ง <laughs> ก็หวังว่าร้านนี้เนี่ย คงจะไม่ทำให้ผมผิดหวังอีกนะ เออแล้วไหนล่ะเมนูเด็ดของที่ร้านที่ให้ผมชิมอยู่ไหน
อ๋อ เดี๋ยวรอดีกว่าค่ะ รอพ่อครัวกลับมาก่อนดีกว่า เขาจะได้มาอธิบายวิธีการปรุงอาหารนะคะ
ถ้าอย่างนั้นนะเอาหมอนกับผ้าห่มมาให้ด้วยเลยนะจะได้นอนรอ
อ๋อจริงเหรอครับ
ประชด
อุ้ย
นี่ฉันไม่ได้มีเวลามากมายขนาดนั้นนะ ถ้าไม่มีอาหารจานเด็ดของร้านคุณให้ฉันชิมเนี่ยฉันก็จะกลับ
นี่ไงพี่จ๋า อาหารจานนี้เจเจว่าพี่เปิ้มต้องทำให้สำหรับคุณยิ่งยงแน่เลยอะ
เออนี่ครับ เมนูเด็ดประจำร้านเราครับ
โอ้โห หน้าตาดีมากๆเลยอะ
ขอบคุณที่ชมครับ
อาหาร โอ้โหกินก็ใช้ได้เลยนะเนี่ยอืม นี่ คุณเอาอาหารอะไรมาผมกินเนี่ยฮะ
เออคุณยิ่งยงขอโทษค่ะ พอดีว่าอันนี้มัน
มันยอดเยี่ยมมากๆเลยมันยอดเยี่ยมที่สุดเลย ยิ่งยงลิ้นเพชรเนี่ยนะที่มาเอาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำแล้วเมนูเนี้ย เด็ดมากๆแม้กระทั่งโรงแรมระดับห้าดาวนะยังสู้ไม่ได้เลยอ่ะ เออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะ
ได้
เออโอ้ย
แค่ชิมหรืออดอยากเนี่ย
นี่นะจากที่ผมพินิจวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยนะมันชัดเลยต้องเป็นเนื้อนกกระจอกเทศมาจากประเทศจีนเพราะว่าผมเนี่ยได้กลิ่นของกลิ่นโคลนกลิ่นไอของแม่น้ำมันต้องมาจากแม่น้ำแยงซีเกียงแน่ๆเลยเพราะว่ากลิ่นมันเฉียงทางจมูก
นี่พี่เบิ้มไปเมืองจีนตอนไหนเนี่ย ขนาดแค่เดินไปตลาดเนี่ยยังขี้เกียจเลย
อึ้งแบบนี้แสดงว่าผมทายถูกใช่ไหมล่ะว่าเป็นเนื้อนกกระจอกเทศมาจากแยงซีเกียง
เจเจ เจเจคิดว่าพ่อเขาจะลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วจะบอกเขายังไงดีอะว่าเนื้อมาจากอะไรอะ
โอ้ยบ่ทันแล้วบ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
พี่เบิ้มมาพอดีเลยอ่ะพอดีว่าคุณยิ่งยงเนี่ย เขาอยากจะรู้ว่าอาหารที่เบิ้มทำเนี่ยมันมาจากเนื้ออะไร
ในจานนั้นใช่ไหม
ใช่
กินสักเกลี้ยงเลย
ใช่
สวยแล้ว
นี่ตกลงว่านี่คือเนื้อนกกระจอกเทศใช่ไหม ใช่ไหม
นกกระจอกเทศอะไรแบบขี้ข้างคากนี่แล้ว
ฮะ จะให้ผมไปกล่อมลุงตั้มนี่นะครับ
อือ
แต่ว่า
พี่ปันคะถ้าพี่ปันทำสำเร็จนะคะพี่ปันจะได้ห้องสวีทหนึ่งห้องเลยนะคะ
ใช่
แต่ว่า
แล้วแกก็จะทำอะไรกับห้องนั้นก็ได้ แกลองคิดดู แกสามารถทำแกลเลอรี่ส่วนตัวของแกในห้องสวีทห้องนั้นได้โดยที่ชวนสาวๆที่ชอบงานศิลปะเนี่ยเข้ามาดูห้องของแก โดยที่มีฉันเนี่ยเป็นไกด์คอยแนะนำสาวๆพวกนั้นว่าจุดนั้นคืออะไรภาพนี้สื่อความหมายอะไรแกลองคิดดูว่าพวกเราจะมีความสุขขนาดไหน
เฮ้ย ห้องฉันแกจะเข้ามาทำไมวะ
เอ้าห้องมันใหญ่ไอ้ปันฉันรู้ว่าแกดูแลไม่ทั่วถึง
อย่าเอาความฝันของฉันไปปนกับแกสิวะ ไอ้กระหังหื่นกามเอ้ย ฉันน่ะสนใจแต่เรื่องศิลปะเท่านั้นแหละ
แหละ
ใช่
ขอประทานโทษนะครับคุณปัน น้ำส้มคั้นมาส่งแล้วครับ
ขอบใจนะ เอา ออกไปสิ
เออคุณปันครับ ผม ขออยู่ในห้องเป็นเพื่อนได้ไหมครับ
เฮ้ย นี่มันห้องฉัน แล้วจะอยู่ได้ยังไง ออกไป เด็กเสิร์ฟสมัยนี้
พี่ปันคะ หนูว่าพี่อะเลิกวาดภาพ แล้วเรา ไปนอนเล่นกันดีกว่าไหมคะ
คือพี่ยังไม่ค่อยง่วงอะนะ พี่ว่าเรามาหาอะไรเล่นกันก่อนดีกว่าไหม
แล้วจะเล่นอะไรดีอะคะ
เล่นอะไรอะเหรอ เล่นอะไรดีนะ เล่นอันนี้ไง ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วก่อนดีกว่า
เออขอโทษนะครับ คือว่า ผมเห็นว่าสามต่อหนึ่งมันเป็นการเอาเปรียบผมขอช่วยคุณปันได้ไหมครับ
แต่จะช่วยอะไรฉันนะ นี่มันห้องฉันไอเด็กเสิร์ฟ ออกไป เราเล่นกันต่อดีกว่า
ไอ้เงาะ ไอ้เงาะ เฮ้ย คุณย่าเขาถามนี่ไม่ได้ยินเหรอวะ
อะไรวะเด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟอะไรวะ
ฉันหมายความว่าอะไรวะธันวา
พี่ปันคะ พี่ปันเป็นอะไรหรือเปล่าคะ หน้าแบบเนี้ยคิดเรื่องศิลปะจริงหรือเปล่า
จริงสิศิลปะล้วนๆเลย
หลา
แล้วตกลง เธอจะช่วยพูดกับในตั้มให้ฉันได้ไหมเนี่ย
คุณย่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะลองคุยกับลุงตั้มให้ดูครับ
โป๊ะเชะ